มีเรื่องที่ดีอยู่
ใช่
กับการทำงานของเราเหมือนกัน ในวันแย่ๆเราก็ยังมีเรื่องดีๆปะปนอยู่
ใช่
เจ้าอย่าคิดหลายเจ้าเป็นคนมาคิดหลายเห็นบ่
ก็คิดหา
มันก็เหมือนที่ขาบอกไงชีวิตคนเราต้องออกเดินทาง เหมือนว่าใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ตั้งแต่สมัยไปทำงานอยู่กับพี่ขา คือวันไหน คิดงานไม่ออกชีวิตเราต้องออกเดินทางแล้วตอนนั้น ค่ะ
ใช่
โอ้
นี่แหละข้อยก็เลยจะออกเดินทาง
คิดฮอด เนาะเฮ็ดงาน
อือ
ที่กักตัวอยู่
ข้อยสิออกเดินทางแล้วเดะ
จะไปไส
ออกเดินทางตามหาความฝัน ตามหาสิ่งที่ตัวเองอยากเฮ็ดอีหลี ตามหาชีวิต บางครั้งแบบ เมื่อเราอายุหลายขึ้น สิ่ง ข้อยเคยเว้ากับน้องมันว่า
เออ
คนเราเมื่ออายุหลายขึ้นน่ะ สิ่ง ร่างกายหรือหยังมันก็ยังเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปมันคือ mindset มันคือความคิด ทัศนคติ มุมมองในการมองโลกของเรามันสิเปลี่ยนไป
อืม
ยิ่งเราเจอผู้คนหลากหลาย สังคมหลากหลายแล้ว เราสิโตขึ้นเอง
มันก็ ทุกๆการเดินทางของเราจะสอนเราให้โตขึ้นไปแหละเนาะ ใช่ป่ะ
แม่นแม่น
แต่คิดว่า ข่อยเว้ามีสาระบ่ล่ะ
<chuckles> ปกติเจ้าได้เว้าอิหยังไว้จั่งซี้บ่เวลาไลฟ์
บ่
อ้าว บ่
เมื่อกี้ก่อนที่พี่ขามจะเชิญมาเนี่ยคือไม่พูดอะไรเลยกินอย่างเดียว
อ้าว บ่ โอ้ คนก็ส่างเข้าไปเบิ่งเนาะ <chuckles>
นี่มีคนบอกว่าสู้
อ๋อ นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนโควิดรอบนี้จะหนัก จะระบาดกันทั่วประเทศเลย
ๆอืม
ทั่วโลกเลย รอบนี้หนัก หนักจริง ติดกันเยอะ
ใช่ขนาดคนใกล้ตัวของเรายังติดเลย
ใช่ ติดหลายจนตอนนี้มันบ่มีพื้นที่ปลอดภัยแล้ว จนต้องดูแลตัวเองกันแล้วตอน
ก็ติดเกือบทุกจังหวัดยกเว้นสตูลนะใช่ไหมดูข่าวอยู่
ไม่รู้เหมือนกันแต่
ยกเว้นจังหวัด
เห็นมันแดงทั้งจังหวัดเลย
ใช่แต่มันมีจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยที่ไม่ติดยังไม่ติดยังไข่ยังไม่แตก
เหรอ เหรอ โอ้
อาขามสู้
อ้าว เขามาให้กำลังใจข้อยบ่นี่
ๆเหมือนที่เราร้องเพลงไงใครก็รู้ว่าคงดีแน่แต่เกิดมาทั้งทีต้องทำที่ใจอยาก
เนี่ย
เห็นไหม เพลงที่เราเลือกสิ่งในคอร์ดอ่ะ
ก็แม่น อ้าว ก็คือจั่งว่า
อุบลก็เริ่มเยอะสตูลติดแล้ว
แตก
ตอนนี้ครบ77จังหวัดแล้ว
อ๋อ ครบแล้วครับผม ทั่วไทยเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
อยู่หน้าห้องเลยเดะนี่ เหงา เปิดประตูออกมานั่งเบิ่งลมพัดวือวืออยู่นี่แต่แลงล่ะ
<chuckles>
นั่งเบิ่งลมพัดไปก็
ฝนมันรินแล้ ว
เออ ผ่อนคลายผ่อนคลาย นั่งเบิ่งลมพัดไปเรื่อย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 เสียงลม มีฝนตกจักหน่อยนี่ป๊าด เออ ข้อยไปนำลมอะ
เอาเลย เอาเลย
ป๊าด เจ้าคือมีหลายแท้
มีขวดที่มีสติกเกอร์ นะ
ข้อยคือบ่มี
เฮ็ดมาแจก เฮ็ดมาแจก
อ๋อ เอาแจกข้อยนำแหน่เด้อ <chuckles>
เอาบ่ได้แล้วต้องเฮ็ดเอง
อ้าว
มะขามสู้ๆมีคนเป็นกำลังใจให้พี่ขามเห็นไหม
โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับผม ก็
ทุกคนครับก็ส่งกำลังใจให้พี่ขามหน่อยช่วงนี้พี่ขามก็ กักตัวแล้วก็ ที่สำคัญพี่ขามก็ ผมพูดได้ไหมว่าออกแล้ว
พูดได้ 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 พูดได้
พูดได้ตอนนี้ขามก็
พูดได้
เหมือน ยังจับทางที่จะไปไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เราก็เลยต้องออกเดินทางเพื่อไปหาในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เราอยากทำ
ใช่ มันเป็นการใช้ชีวิตของเรา
ผมก็เลย ใช่ ในชีวิตของวัยรุ่นมันก็จะมีที่เราหลงไปตามทางที่ เหมือนกับเราตั้งแต่เราเข้ามหาลัยเลือกคณะ
ใช่ ใช่
ใจเราจะแบบว่ามันต้องมีที่เรียนแล้วตอนนี้ พอมันติดอะไรปุ๊บก็เอาอันนั้นเลย
อืม <chuckles> ใช่
บางทีก็ไม่ทำในตามที่ใจเราชอบเท่าไหร่ เพราะเราต้องไปตามล่าหาวันพีซต่อไปครับ ก็สู้ๆครับพี่ครับ
ใช่ ก็น่าจะเดือนหน้าแหละ เดี๋ยวเริ่มจะออกทำสิ่งนู่นนี่นั่นที่อยากทำเยอะแยะ จะเริ่มทำ
ใช่ สู้ๆนะครับ คุยดูมีสาระจัง
อ้าว คือมีสาระ ปกติจะบ่ค่อยมีสาระบ่หรือจั่งใด
พอ มีแล้ว
อ้าว
คอยว่าคอยสิมาจัดดีเจตึ๊ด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 นี่
อ๋อ เจอข้อยนี่เข้าทางธรรมเลยอะ
ยายไม่ค่อย แมน
เออ
พี่ขามก็เป็น เพื่อนร่วมงานพี่ร่วมงานที่อยู่ห้องทำงานเดียวกันกับผมเลย ขอบคุณช้างจากเทจ้าจ๋าด้วยนะครับก็ ผมไปทำรายการยัมมี่ยัมมี่พี่ขามทำสิงหาเลาะ นั่งอยู่โต๊ะข้างๆกันไหนแต่ก่อน
ใช่
ก็รายการเราก็ไม่กระเตื้องไปไหนทั้งสองรายการแหละครับรายการยัมมี่ยิ่งแย่ไปเลย ถ้าวันหนึ่งยัมมี่ไม่อยากถ่ายงานก็ไม่ได้ถ่ายวันนั้นไม่ได้ถ่ายเลย
เออ
สิงหาเลาะก็จะเขาถ่ายเร็วอยู่ครับแต่ เรื่องตัดเขาอาจจะช้านิดนึง
ก็ตัด <chuckles> จะงานเขาเรียกว่างานมันงานละเอียดงานละเอียด
งานละเอียดไอ้ขามจะตัดแล้วเราบอกสิงหารออีพี่นี่โอ้ย
อ๋อ
โลโก้ท่านแล้วอยู่นะ ไอ้ขามว่าต้องเป็นขั้นตอนของเขาไงครับโลโก้แบบว่าใส่ตัวนี้ดีไหมอย่างงู้นอย่างนี้ตัวนี้มาใส่ การ create งานของพี่ขามจะค่อนข้างละเอียด ส่วนผมไม่มีอะไรเถียงแต่กับเด็ก เถียงแต่กับเยมมี่ ถ้าวันหนึ่งเยมมี่ศูนย์ให้ ไม่อยากถ่ายวันนี้ไม่อยากถ่าย แผนที่เตรียมมาทั้งหมดคือไม่ได้ถ่ายวันนั้น
<chuckles> ใช่ ใช่
มันก็เป็นชีวิต
คือ บางตอนยัมมี่นี่ถ่ายมาแล้วแต่หน้ายัมมี่ไม่ได้อารมณ์ก็ไม่ได้
ของพวกเรา
<chuckles>
พอไปบอกพี่สิงห์มันถ่ายไม่ได้อะพี่ มันก็ถ่ายมันได้ไง
โอ้โฮ
สู้ๆสองคนครับ
ใช่ ตอนนี้เหมือนมี มีคนมารับตรงนี้แทนไปแล้ว
เป็น
เหมือน ตอนนี้ที่ยังคุยกันคร่าวๆเหมือนจะเป็นน้องในค่ายเราเนี่ยแหละทำต่อ น้องในค่ายเราทำต่อแต่
อ๋ อน้องใน
ไม่รู้ว่า
ค่าย
ทำอะไรยังไงแต่แรกๆตอนนี้จริงๆเดือนเนี้ยเป็นช่วงแบบ <chuckles> เป็นช่วงถ่ายโอนงาน ไม่ว่างานเก่าๆหรือว่าอะไรก็สอนน้องทำอย่างนู้นอย่างนี้นู่นนี่นั่น ว่ามันเป็นยังไง
ใช่ใช่
แล้วก็วางแพลนให้สัก 2-3 เทปไว้ให้แล้วว่าถ่ายอย่างงี้นะเดี๋ยวยังไงก็ ค่อยว่ากันอีกทีเพราะว่าจะไม่ได้ทำในจุดนี้แล้ว จริงๆมันก็แอบเศร้าๆอยู่นะที่แบบออกจากตรงนี้แต่มันก็ ต้องไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากลอง
สรุป คือพี่ขามถ่ายเทปปลายเทปสุดท้ายหรือเปล่า
ไม่มันมีเทปอีกเทปหนึ่งเทป ของพี่แนทของพี่แนทสุดท้ายน่าจะสุดท้ายของพี่แนท น่าจะสุดท้ายที่เป็นคนถ่าย น่าจะคนอื่นมาทำต่อแต
แล้วเราสร้างงานศิลป์
่ เหมือน แต่ เหมือนจะ ยังคงเป็นพิธีกรอยู่มั้งนะเดี๋ยวรอคุยงานกันก่อนว่ายังไง เพราะว่าพิธีกรมันต้องเป็นเราไงแต่ต้องดูก่อนว่า มันมากน้อยแค่ไหน ต้องดูก่อน ไปแล้วไปปลายคางอีกแล้ว
ตัวค้างคือกันสรุปเน็ตไผค้างวะ
เจ้าคือค้างดู๋ แท้
เน็ตบ่ดี
โอ้ย ขี้ร้ายแท้ <chuckles> เจ้า
เขินเว้ยเน็ตบ่ดีว่ะ
เออ ติดเน็ตใหม่ติดเน็ตใหม่
มันเป็นเน็ตฟรีของเรือนเดะนี่
โอ้ย
เขาใช้เน็ตฟรีปีหนึ่ง
ติด อ๋อ เออ เน็ตฟรีก็เป็นแบบนี้ล่ะ
ปลายเน็ต9 บาท กดออกเข้าใหม่ครับกดออกเข้าใหม่ครับ
<chuckles> มีคนถามเข้ามาเยอะเลยถามว่ามะขามยังอยู่ที่ค่ายอยู่นะครับแต่แค่ อาจจะ ไม่ค่อยเจอผมเพราะว่าผมอาจจะออกเดินทาง <chuckles>
ใช่
อาจจะออกเดินทางหรืออาจจะไปทำธุรกิจเล็กๆของผมอะไรเงี้ยเออ
ใช่
มีงานมี
ขายขนมโตเกียวอยู่หน้าออฟฟิศนะครับ
ค่อยมาทำ ใช่ พูดเป็นเล่น <chuckles> ยังร้องเพลงผมยังร้องเพลงอยู่นะยังร้อง เมื่อมีงานจ้างมาผมก็ไปนะครับถ้าไม่มีงานเราก็ไม่ไป
ครับ
<chuckles>
เอาไป ไปนะครับยังไงก็ถ้าอยากเจอหน้าพี่ขามบ่อยๆก็ต้องจ้างงานพี่ขามครับ
ใช่ครับต้องจ้างแล้วนะครับผม ค่าตัวไม่แพงถูกกว่านุกปายมาก <chuckles>
ครับ
ถูกมาก
ถือว่า จ้างไปนั่งคุยเฉยๆก็ได้นะครับชอบการทอล์กโชว์
ได้ ได้เข้าไปนั่งคุย เกี่ยวกับ target เกี่ยวกับ marketing เกี่ยวกับ positioning ก็ได้นะครับผมสามารถคุยเรื่องนี้ได้เพราะผมเรียนจบ
อืม แปลว่าอะไร positioning คืออะไร
<chuckles> โอเคคุยประมาณเกี่ยวกับ พวก
อ่า
เป้าหมายพวก
อ
เกี่ยวกับ
ืม
อิหยังของชีวิตจั่งซี้พอน่าจะพอเว้าได้อยู่
วิทยากรนั่นแหละเนี่ย
อา
อืม
แต่บ่ถึงกับขนาด
วิทยากร
life coach หรอก
เหลือจะเป็นแบบเคยเห็นพระที่เขาไป อบรมธรรมะอยู่ตามโรงเรียนเลย เออแบบนั้นก็ได้
เออ เป็นสิไปบวชห่มเหลืองบ่
นี่เสือเทปะ
เพี้ย
เอ้า เขามีเสือของเจ้าเอาไปยังข่อยกระสูคือกัน
โอ้ย อ่า
ชาวเมืองอ่ะ
บ่มีขายบ่มีขายหรือว่ามีอยู่วะบ่รู้คือกันวะ
แต่ว่ามีตัวเดียวเถอะเว้ย
บ่มีหลายตัวอยู่อยู่นำข้อยหลายตัวอยู่สองตัวสามตัวละหมุนเบิดข้อยเฮ็ด
โอ้ย
เขาบอกว่าให้ไปไปกลางหน่อย
พรุ่งนี้ไป พูดภาษากลาง
ใช่
อ๋อครับผม พอดีผมก็เป็น
เพราะว่า
ผู้ตกลาวตกไทยอยู่
ใช่ เมื่อก่อนเวลาผมคุยกับปายผมจะใช้ภาษากลางพูดตลอดนะครับแต่พอหลังๆมาผมยังตกใจเลยว่าเห็นปายกลับมาเอ้า ปายเว้าอีสานได้แล้วตัวนี้ แล้วพูดชัดด้วย
ก็ตามยุคไงเราอยู่ในที่พูดภาษาอีสานเยอะเราก็พูดไปเลยทีนี้
อืม
โอ้โหคาเด MVP ของผมอ่ะ
ก็ โอ้โห <chuckles> สดแห้งแต่
ออกจากป่ามาเจอพี่มะขามนะครับ
ปายพูด ครับผม เดี๋ยวก็คงจะได้เห็น
พี่มะขามเสื้อขายไหมไปดูคิ้วหน่อย เชียงใหม่แบบนี้
หนวดเข้าเจ้าคือบ่ขึ้นวะ
ฮัลโหล
กักตัว <chuckles>
โกนออกแล้วโกนออกแล้วหนูเข้านะ
เออหนวดเข้าเจ้าคือบ่ขึ้นวะกักตัว <chuckles> คิดฮอดสมัยแต่กี้น้อวะ พัชไลอะ
โอ้ยเศร้า พอเจอไรอ่ะไอ้ขาไปก่อนมูน่ะ
พัชไล ยามใดสิไปแบบนั้นอีกเนาะเราคือสิม่วนดี
ไปไปไป ไปดูอยู่ดิ
<chuckles>
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีโอ้16,000
สวัสดีครับ
เขียนคิ้วข้างเดียวไม่นะไม่เขียนสักข้าง อะไร มันเขียนคิ้วเหรอ พี่มะขามน่ารักจัง จ๊ะเอ๋
สวิงเรคคอร์ดสวัสดีครับผม
อ๋อ ใช่นานๆทีจะได้คุยกับสิงห์เรคคอร์ดพี่แนทอยู่ไหนล่ะเนี่ย พี่แนทเขาจะชอบไลฟ์สดทุกคืน
เป็น ดึกมากแกไลฟ์ดึกมาก เที่ยงคืน5
ใช่
ทุ่มตี 1เนี่ยแกไลฟ์แล้วแกก็ร้องเพลงแล้ว บางวันก็เข้าไปฟังเฉยๆก็ยังไม่พูดอะไรก็จะฟัง
อืม
ถูกใจก็ให้ของขวัญไป
ผมเคยไปให้ของขวัญแอบให้ของขวัญพี่แนทอยู่ ช่วงนี้คุณครูต่อรักมาแรงกับพี่วี
อ่าเห็น
ในห้องเรียนไว้แล้วดิ
อืม
ห้องเรียนคือ แปะไปด้วยสติกเกอร์เป็นพรมหญ้าอีก สุดจัดมาก เห
สติกเกอร์สีชมพูป่ะล่ะ
มือนสิงห์เรคคอร์ดเราจะได้อัดเพลงกับพี่วีนี่แหละ
<laughs> ตายแล้วเพลงข้อยยังสิอัดเร็วๆนี่ <coughs>
อืม
จริงๆอ่ะจริงๆจะได้อัดเพลงเนี่ยแหละ ไม่กี่วันก่อนหน้านี้แต่พอดีว่าต้องกักตัวก่อนก็เลยยังไม่ได้ทำเพลง คำว่ารักในวันที่สายฝากด้วยนะครับผมเพลงของผมเอง
ก็ปล่อยประมาณ2 ปีครับ2 ปีข้างหน้านะครับ
ผมไม่รีบไม่รีบ
ฝากติดตามด้วย ก็ ปล่อยไหม
ปล่อยปล่อยปล่อยแต่ไม่รู้ว่าเดือนไหน
ปล่อยอยู่นะ
ก็คงปล่อยแหละ ก็จะปล่อยก็จะมี
ปล่อยอยู่นะครับแต่ 19 เมษายนนี้เพลงวนของพี่ๆวงวาร์ปนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ พร้อมแล้วพร้อมจะ
ใช่มีเพลง
มอบความ มันเป็นเพลงเศร้าเหรอ
ก็มันก็เศร้าอยู่นะ
อืม ก็
แต่
ยังไงก็ฝากติดตามพี่ๆวงวาร์ป
ชอบ ชอบ MV เพลงนี้มากเพลงวน
เอาคุณครูมา
ไปแอบดู MV ละ
โอ้เม้นคุณครูไปละ
ครู ครูแล้วว่าไง
ครูผมไม่ได้นินทาเลยนะครับครูสวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีครับคุณครู
ก็ แค่ดีใจที่ได้ห้องเรียนใหม่เฉยๆเข้าไปทีแรกก็ happy
ใช่
ขอบคุณ daddy ด้วยนะครับต้องเรียก daddy ด้วยนะ
อ๋อต้องเรียก daddy
daddy กับ mommy
daddy กับ mommy โอ้โห
ใช่ ร้องเพลงอะไรนะไม่ได้เลิศรู้แค่คนบนพื้นดินทราย
ว้า
นั่นนะเขาร้องให้กัน
ป๊าด จีบกันปานวัยรุ่นน่ะ
เอ้า เราเป็นวัยรุ่นนั่นน่ะ
เอาบ่ โอ้ ลืมข้าว
Daddy Daddy อย่าลืมไว้บอร์ดนะ daddy mommy ต้องการไว้บอร์ด
จะไปหาเว้าเด้อเดี๋ยวนี้
ที่จริงคุณครูตอบรับขอ
จักหน่อย
ซื้อไว้บอร์ด
จักหน่อยก็ ห้องใหม่เด้อบัดมีฮอดตู้เย็นขนมขนมเต็มเลยบัดนี้ บ่แม่นห้องร้องเพลงเด้อบัดนี้
เอ้า โอ้พี่ขามคิดดีจังเลย
เออ
ฝากตัดไปลง TikTok หน่อยนะครับท่อนที่พี่ขามพูดเมื่อกี้ครับ มีขนมตู้ยงตู้เย็นอะไรนะ
<chuckles> มีขนมอ่ะมีขนมมีตู้เย็น
เออ
หลังห้องอาจจะมีเครื่องทำครัวเล็กๆเอาไว้ทำกับข้าวกิน
เออ
ระเบียงเงี้ย
ดี Daddy จัดให้หน่อยนะ daddy
<chuckles> นี่ข้อยสิบ่ตกใจบ่ว่าข้อยไปเรียนร้องเพลงก็สิป๊าดมันห้องร้องเพลงหรือห้องหยัง
คือ
<chuckles> ข้อยสิกล้าร้องบ่นี่
แต่จริงๆคือห้องนั้นก็ไม่ใช่ห้องของเรานะเป็นห้องของอาจารย์เอ
ใช่
ใช่
เป็นห้องไว้ ทำงานอะไรของเขาน่ะ
อืม
ห้องอัดเสียงน้อย สรุปเป็นห้องเรียนหรือห้องทำอาหารครับ <chuckles>
ก็รวมอยู่ในที่เดียวกันเลยไงครับ
รวม เขาเรียกว่า mixed room
มิกซ์รูม
ใช
รูม่ เหรอ
Room ใช่ Mix Room
มิ กมิกรูม โอ้เน็ตเริ่มดีแล้ววะ
เมื่อตอนกลางวันเนี่ยไอออฟมันโทรมาเล่นด้วยตอนกลางวันโทรมาตอนนั้นประมาณเที่ยงประมาณเที่ยงเที่ยงหรือบ่ายโมงเนี่ยออฟโทรมาว่าเฮ้ยเป็นไงพี่สบายดีไหมก็บอกอ๋อก็สบายก็คุยกันถามรู้สึกดิบน้องก็บอกเออ
อืม
ก็พูดประมาณว่า ข่อยคิดหลายว่าอ้ายข่อย เจ็บตื่นสมาเจ็บคอว่ะข่อยย้านข่อยเป็นว่ะ <chuckles>
เอา ว่า
ก็เลยถาม
มันเป็นแล้ววะนี่
ก็เลย ก็เลยถามไปเฮ็ดหยังมาก็เลยโอ้ ข่อยนอนตากแอร์ว่ะ
นอกจากเอกับเจ็บข้อเป็นธรรมดา
ก็เลยบอกนั่นแหละ
อุ้ย มีภาษาอังกฤษ
มะขามพูดเร็วสุด
อาจารย์
ได้เสียงขนาดไหน ได้เร็วสุดขนาดนี้ โอ้ผมพูดได้เร็วนะครับจริงๆอ่ะผมพูดเร็ว เร็วจนผมสามารถร้องเพลงแรปได้
เร็ว ไหนลองพูดเร็วๆสิ
จะให้พูดยังไงจริงๆจริงๆผมพูดเร็วนะเร็วเร็ว
เอา จำแบรที่
จำแปด
ไปเริ่มค้างแล้วเอาละ
เอาละ
นี่ไปเริ่มค้างไปตลอดแล้วนะครับทุกคน
เออ เฮ้ย ใช่คือข่อยนี่ข่อยใช้เดือนละ
แล้ว ก็
400
จะขอตัวก่อนนะครับก็สู้ๆครับพี่ขามีอะไร
โอเคครับสู้ๆเช่นกันนะครับ